ดราม่ากั๋นขนาดทาแล้วหลุดพ่อง ลิปวาวขนาดนี้ตึงบ่เจื้อหรอก อย่างใดก็หลุด อ้อ ก็นี่ลอทำหื้อหันละมันบ่หลุดอะ สูเขาทากั๋นอย่างใดก็งงเหมือนกั๋น ข้าเจ้าทามันหยังบ่หลุด อ้อ พอฮะ ก่อนทาก็ต้องคลีนปากก่อนเนาะ สูตรมันจะได้บ่ไปผสมกับลิปอื่น แล้วก็ทาฝั่งแมตต์ บ่ต้องทาหนามากเน่อ เอามอกปากนัวๆ ก็พอ แล้วก็เอานิ้วเบนๆ จะได้ละมุนตุ้น แล้วก็รอมันเซ็ตสัก 1 นาที ระหว่างรอก็ห้ามเม้มปาก ทาลิปแมตต์ใผเขานั่งเม้มปาก รอมันแห้งกำก่อน แล้วก็ค่อยเอาฝั่งชายฟิลเลอร์เจ้า ทาทับหื้อทั่วเนาะ ตั๋วนี้มันก็จ้วยล็อกสีลิปจะได้บ่หลุด บางคนบอกทาแล้วตอนกินข้าวมันหลุด มันก็หลุดนะกะ ลิปไหนก็หลุดหมดนะกะ มันเจอความมันโลด ลิปแท่ง 290 บาท สีงาม บ่หลุดติดแมส มันก็เลิศแล้วเจ้า ถ้าจะเอาแบบทาบ่หลุดเลย ก็แนะนำสีทาบ้านเจ้า ทาลิปเอาสีงาม เอาปากงามก็ปอ มันทนระดับนึ่งก็ปอกะ หลุดก็เติมเอา มันบ่ยากแล้วเนาะ เนี่ย ข้าเจ้าก็ทาหื้อผ่อ อ้อ บ่ได้ตัดต่อสักหน่อย มันยังบ่หลุด สูเขาทากั๋นจั่งใด ไปกิ๋นไก่ KFC ไปกิ๋นไก่ทอด อย่างใดก็บ่ฮู้เนาะ อ้อ ไปต๋ำกั๋นเต๊อะ